ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหาสวัสดิ์ ภูมิพิพัฒน์พระบารมีศรีสยาม เรืองบุญญาองค์ราชันขวัญเขตคาม ยิ่งบุญลามพินโยยศปรากฏไก่ พระราชกิจดลสุขสารทุกย่านถิ่น เย็นแผ่นดินอุ่นดวงมารเกินขันไข เฉลิมรัฐเฉลิมชนเฉลิมชัย ดำรงพระทัยจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชคัตไตรระยะสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา